ท่านใช้งานร่างจำแรงเทพสายฟ้าสำเร็จพี่โฟใช้พลังจากประตูบานที่หอกรวมกับบานที่ห้าของเขาจึงทำให้พี่โฟนั้นกลายร่างเป็นร่างจำแรงเทพสายฟ้าได้สำเร็จคุณสมบัติเทพสายตาที่เฝ้ามองนั้นรู้สึกแปลกใจมันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนที่มีร่างจำแรงเทพได้ ออคอที่โดนแสงชำระล้างชำระออร่าแห่งความตายของออคอเลือดเดือดทีละเล็กทีละน้อยออคอเลือดเดือดยกมีดขึ้นโจมตีพี่โฟที่กลายเป็นร่างจำแรงเทพสายฟ้านั้นก็ได้ใช้หอกสายฟ้าต้านการโจมตีหอกสายฟ้านั้นเพิ่มพลังขึ้นจากเดิมหลายเท่าเนื้ออจากที่พี่โฟนั้นใช้ร่างจำแรงเทพสายฟ้า ปังปังปังทั้งสองแลกการโจมตีกันหอกสายฟ้าจากนั้นสายฟ้าของพี่โฟก็ไหลเข้าไปในหอกสายฟ้าหอกสายฟ้านั้นมีพลังเพิ่มขึ้นไปอีกพี่โฟขว้างหอกไปข้างหน้าสุดแรงคลื่นแรงกระแทกของการขว้างหอกนั้นเกิดเสียงดังซูม จากนั้นหอกก็พุ่งเข้าใส่ออคอเลือดเดือดหอกนั้นเละไปที่ศีรษะจากนั้นก็มีออร่าแห่งความตายปริศนาพวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินจากนั้นเสียงระบบก็ดังขึ้นออคอเลือดเดือดเพิ่มพลังถึงขีดสุดพัฒนาสู่ระดับเปิดประตูบานที่หกเมื่อเสียงประกาศเงียบไปหอกของพี่โหก็พุ่งเข้าประทะกับศีรษะของออคอเลือดเดือดในทันที หมดเวลาสามนาทีแล้วหวังอีฮังตะโกนบอกพี่โฟที่เป็นร่างกำแรงเทพก็กลับมาเป็นร่างมนุษย์แบบปกติหอกสายฟ้าที่โจมตีใส่ออคอเลือดเดือดก็สลายไป วงเล็บเหลี่ยมเปิดออคอเลือดเดือดยกมือขึ้นออร่าแห่งความตายที่มือของออคอเลือดเดือดนั้นดูน่ากลัวอย่างมากพี่โฟนั้นเขาหมดแรงไม่อาจที่จะหนีจากฝ่ามือของออคอเลือดเดือดได้เลย หวังอีฮังเองก็ทุ่มพลังทุกอย่างเพื่อป้องกันพลังจากฝ่ามือแสงไร้ทางต้านของเขานั้นเริ่มเกิดรอยร้าวขึ้นข้าเริ่มไม่ไหวแล้วเทรง แสงไร้ทางต้านแหลกกระจุยพี่โฟที่โดนฝ่ามือนั้นร่างกายเริ่มแตกสลายแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้หายตัวไปเหลือไว้เพียงหวังอีฮังที่นั่งหลับตารอความตายจากฝ่ามือนั้น ร่างกายของหวังอีฮังสลายหายไปเหลือไว้เพียงฝุ่นควันที่คะคุ้งเต็มห้องไปหมดพอหรือบอ แฮกแฮกสิสอข้าเกิดอะไรขึ้นกันผู้อาวุโสสี่มองศิษย์ตัวเองด้วยความร้อนใจ มันเกิดอะไรขึ้นเจ้าอธิบายมาให้ข้าฟังให้หมดผู้อาวุโสสี่สั่งศิษย์ที่มีพลังรักษาพื้นฟูอาการบายดอเจ็บให้ศิษย์ของตนออร่าแห่งความตายในร่างของพี่โฟนั้นมีมากจนเกินไปผู้อาวุโสจึงให้ศิษย์ไปตามอาจารย์ที่มีพลังในการรักษามาเพื่อช่วยพี่โฟ เกิดอะไรขึ้นศิษย์คนหนึ่งเอ่ยขึ้นเขานั้นได้รับสั่งให้มายังถ้ำหลากสีเพื่อช่วยเหลือศิษย์คนหนึ่งที่อยู่ในถ้ำพี่ซานหอมินข้าว่าเราควรไปแจ้งเรื่องทางสำนักก่อนเถอะศิษย์น้องคนหนึ่งเขานั้นรู้สึกหวาดกลัวกับสภาพแวดล้อมและแอรองอสั่นสะเทือนได้เกิดขึ้น พวกเจ้ากลับกันก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวข้าเข้าไปตรวจสอบเองพี่ซานหอมินเปิดประตูบานที่ห้าและจากนั้นก็ได้มีสัตว์ตัวหนึ่งนั้นก้าวเท้าออกมาหน้าตาของสัตว์ตัวนี้ทำให้ชายหลายคนรู้สึกตัวสั่นด้วยความเกรงกลัว เคทมิวเจ้าพาข้าไปที่นั้นทีพี่ซานหอมินขี่เคทมิวเดินทางไปที่ถ้ำหลากสีทิ้งให้ศิษย์หลายคนนั้นยืนตกตะลึงและมองเขาที่ค่อยๆเดินหายลับไป ข้าจะตามศิษย์พี่ซานหอมินไปใครที่ไม่ไปก็จงรีงอกลับสำนักไปซะ จากนั้นศิษย์สอย้ายที่เอ่ยขึ้นเขาก็รีบวิ่งตามซานหอมินไปในทันทีศิษย์คนอื่นๆมองหน้ากันแบบพยักหน้า จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็วิ่งตามศิษย์พี่ซานหอมินเพื่อไปตรวจสอบถ้ำหลากสีด้วยกัน เมื่อทั้งกลุ่มเดินทางไปถึงแต่ก็ไม่พบกับผู้ใดพบแต่เพียงสิ่งก่อสร้างบางอย่างที่พังลงมา จากนั้นทั้งกลุ่มก็กลับไปที่สำนักและแจ้งข่าวให้กับประมุขทราบ ท่านประมุขข้านั้นไม่พบผู้ใดเลยแม้แต่คนเดียว พี่ซานหอมินกล่าวตามความจริงที่เขาพบเห็น จากนั้นนอพี่ซานหอมินก็ออกจากห้องประมุขไป ผู้อาวุโสท่านจะหลบอีกนานเท่าใด ประมุขเอ่ยจากนั้นก็มีชายชราออกมาจากกำแพงห้อง วิชาพรางตัวของข้ายังโดนเย้ามองออกอย่างเช่นเคยสินะ ฮ่าฮ่า เซียนอีกล่าวและหัวเราะขึ้นมา ว่าแต่ท่านเซียนอี้ศิษย์ของข้าบอกว่าไม่พบแม้แต่คนเดียวที่สุสานแห่งนั่น ถ้าเด็กคนนั้นเกิดตายขึ้นมาทางสำนักเราคงเสียหายอย่างมาก ประมุจอกล่าวอย่างกังวล เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปเด็กคนนั้นไม่ตายโดยง่ายหรอก ยังไงเสียโชคชะตาของเขานั้นจะต้องกลายเป็นวีรบุรุษสักวัน เซียนอี้กล่าวขึ้น ประมุขสำนักกล่าวแย้ง ท่านยังเชื่อเรื่องเล่าแบบนั้นอยู่เหรอ มันไม่มีทางที่จะเป็นจริงไปได้หรอก ท่านเองก็น่าจะรู้ดีกว่าใครๆไม่ใช่เหรอไง เซียนอี้ถอนหายใจ สักวันเจ้าจะรู้เอง จากนั้นเซียนอี้ก็หายไปยากห้องของเจ้าสำนัก เจ้าสำนักนั้นพรึมพรำ ระดับที่เหนือกว่าโลกใบนี้งั้นเหรอมันจะมีจริงได้ยังไงกัน มันก็เป็นแค่ตำนาน หลังจากที่หวังอีฮังได้หายตัวไปถึงสองสัปดาห์ก็มีเหตุการณ์บางอย่างขึ้นภายในสำนักจัดสถานที่ต้อนรับไว้หรือยังผู้อาวุโสฝ่ายต้อนรับประมุขกล่าวอย่างแข็งขัน ข้าได้จัดเตรียมสถานที่ที่งดงามที่สุดในสำนักไว้เรียบร้อยแล้ว ข้าคิดว่าบุคคลเหล่านั้นจะต้องพอใจอย่างยิ่ง นางนั้นมีใบหน้าที่งดงามราวกับออกมาจากภาพวาด นางงดงามแม้แต่เซียนอี้ยังต้องหลบหน้าหนี แฮม ประมุขไอออกมาเบาๆและจากนั้นก็ประชุมกันต่อเสียงฝีเท้าหนึ่งคู่วิ่งมาเหมือนรีบร้อนจากนั้นก็มีเสียงเคาะประตู ท่านผู้อาวุโสพวกเขาเดินทางมากันแล้ว เหล่าผู้อาวุโสที่กำลังประชุมก็เร่งไปรอที่ห้องรับแขก ห้องรับแขกนั้นจัดอย่างสวยหรูมีกอลิ่มหอมของดอกไม้เบาบางเมื่อสูดดมเข้าไปจะทำให้จิตใจรู้สึกผ่อนคลาย ทำได้ไม่เลวเลยนี่สำหรับสำนักเล็กๆอย่างหุบเขานภาเสียงชายหูในมอดังขึ้นเขาเดินเข้ามาและมองบริเวณรอบห้องและไปนั่งเก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้ให้ เขานั้นแพร่อราออกมาราวกับว่าเขานั่นเป็นผู้ที่สูงส่งในสำนักแห่งนี้ ข้ามาที่นี่เพื่อมาตรวจดูสำนักเของพวกเจ้า ข้าหวังที่นี่จะมีศิษย์อัจฉริยะมากพอที่ข้าเสียเวลามา ชายกนุ่งกล่าวและยกชาขึ้นจิบ ชานั้นมีกลิ่นหอมและรสชาติเป็นเลิศ ชายหนุ่มพยักหน้าเบาไม่จากนั้นการประชุมก็กินเวลาไปกว่าสองชั่วยาม ท่านประมุขท่านคิดยังไงกับเรื่องที่ชายผู้นั้นเสนอ ผู้อาวุโสคิ้วยาวหรือผู้อาวุโสห้ากล่าวขึ้น ผู้อาวุโสอ้วนเองก็มีใบหน้าที่ดูกังวลอย่างเห็นได้ชัด เรื่องนี้มันจะต้องมีการจัดเตรียมเสียก่อน ข้าจะขอความคิดเห็นจากเหล่าผู้อาวุโสว่าควรทำตามข้อตกลงหรือไม่ ประมุขกล่าวและจากนั้นเหล่าผู้อาวุโสก็เริ่มออกจากห้องประชุม ท่านประมุขข้าขอบอกเอาไว้ก่อนข้าไม่สนใจขอตกลงนั้นเลยแต่ถ้าประมุขเป็นคนตัดสินใจข้าก็ยินดีที่จะทำเป็นว่ามองไม่เห็นเซียนอี้พูดขึ้นประมุขนั้นรู้สึกเจ็บปวดแต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ในสถานที่แห่งหนึ่งเหล่าธรรมชาติส่องแสงสวยงามมีชายหญิงคู่หนึ่งนอนอยู่ใต้ร่มไม้ทั้งสองนั่นดูจะสนิทสนมกันอย่างมากพี่เว่ยท่านละก็ทั้งสองนั้นกำลังมีความสุข ตุ๊บจากนั้นก็ได้มีร่างหนึ่งล่วงลงมาจากบนต้นไม้ร่างกายของชายหนุ่มนั้นบาดเจ็บเล็กน้อยแต่เขานั่นก็ยังคงมีสติอยู่ชายหนุ่มผู้นั้นมีออร่าที่มืดมนแพร่ออกมาในตานั้นสีแดงก่ำวายหญิงสาวกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจพี่เว่ยท่านจัดการมันทีมันคงมาแอบดูพวกเราทั้งสองอย่างแน่นอนศิษย์น้องหญิงนั้นพูดอย่างเกรี้ยวโกรธพี่เว่ยนั้นมองดูชายหนุ่มเขาก็รู้สึกว่าชายหนุ่มผู้นี้มีจิตสังหารที่น่าหวาดกลัวแพร่ออกมา เจ้าเป็นใครกันพี่เว่ยลุกขึ้นและถามชายหนุ่มที่นอนอยู่กับพื้นอย่างใจเย็นเขานั้นสัมผัสได้ว่าชายหนุ่มที่นอนอยู่นั้นเป็นเพียงมดปลวกระดับเปิดประตูบานที่สองแต่ออร่าสีดำที่แพร่ออกมาทำให้พี่เว่ยนั้นรู้สึกไม่สบายใจ เจ้าไม่ได้ยินที่พี่เว่ยถามเจ้างั้นเหรอหรือเจ้าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกันศิษย์พี่เว่ยเป็นถึงศิษย์ของประมุขสำนักหมาป่าสีเงินเชียวนะหญิงสาวรู้สึกไม่พอใจที่ชายหนุ่มที่นอนอยู่นั้นไม่ตอบอะไร ค่ะเสียงอันน่าสยดสยองดังขึ้นออร่าสีดำที่แพร่ออกมาก็เริ่มที่จะกลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาศิษย์น้องหญิงที่ได้ยินเสียงของชายหนุ่มพอพึมพำก็ทำให้จิตใจของนางนั้นสั่นคลอนเสียงของชายหนุ่มได้ไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกของนางหลังจากนั้นออร่าแห่งความตายก็ไหลออกมาจากตัวนางข้าเครื่องหมายตัวหนอน พี่เวยนั้นตกใจจู่ศิษย์น้องที่งดงามกลับกลายเป็นซีดเชียวและผิวหนังเหี่ยวปอให้งอและพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่น่าขนลุกข้าเครื่องหมายตัวหนอนนางยังคงพูดคำเดิมออกมาเรื่อยๆศิษย์พี่เว่ยนั้นรู้สึกกลัวขึ้นมาเขานั้นสัมผัสถึงพลังชีวิตของศิษย์น้องของตนไม่ได้เลย ซิสอน้องหญิงมันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันพี่เว่ยมีน้ำตาไหลออกมาเขาและศิษย์น้องหญิงนั้นชอบกันมาตั้งแต่ยังเล็กและอีกเพียงไม่กี่ปีพวกเขาทั้งสองก็จะได้แต่งงานกันแต่ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น เจ้าเจ้าบังอาจสังหารคนรักของข้าพี่เว่ยคำรามเสียงดังเขานั้นมีพลังระดับเปิดประตูบานที่สี่เขานั้นมั่นใจอย่างมากกว่าจะเอาชนะชายหนุ่มที่มีพลังเพียงเปิดประตูบานที่สองได้เขานั้นจะต้องสังหารเจ้าเด็กนี่ให้ได้เพื่อที่จะช่วยนางอันเป็นที่รักของเขา พี่เว่ยท่านรอข้าด้วยสาวน้อยหน้าตาน่ารักวิ่งไล่ตามเด็กหนุ่มที่มีใบหน้าหล่อเขานั้นวิ่งเล่นกันบนทุ่งกว้างอย่างสนุกสนาน น้องหญิงในอนาคตข้าจะขอเจ้าแต่งงานและพวกเราทั้งสองจะได้มีความสุขเด็กชายนั้นพูดอย่างอ่อนโยนกับเด็กสาวปือมอข้าก็จะรอเพียงแค่ท่านผู้เดียวบุรุษใดข้าก็ไม่สนนอกจากท่านเด็กสาวเกี่ยวก้อยสัญญาและนับจากนั้นอีกสิบปีเมื่อทั้งคู่ที่เพิ่งได้มาเจอกันอีกครั้งกลับเกิดเรื่องที่เลวร้ายขึ้น ชายหนุ่มที่มีออร่าสีดำลุกยืนขึ้นจากนั้นเขาก็หัวเราะดังลั่นจากนั้นท้องฟ้าก็เริ่มมือมนทำให้ชายหนุ่มนั้นราวกับว่าเป็นปีศาจฝนโลหิตนั่นล่วงลนยากท้องฟ้าสู้พื้นดินเลือดนั้นเมื่อสัมผัสกับสิ่งใดสิ่งนั้นก็เริ่มที่จะละลาย ข้าจะทำลายโลกใบนี้ เสียงของชายหนุ่มคำรามขึ้นสู่ท้องฟ้า เหล่าศิษย์ในสำนักต่างแหงนมองขึ้นบนท้องฟ้าเหล่าผู้อาวุโสคิ้วขมวด ผู้ใดกันที่กล้ามาท้าทายสำนักหมาป่าสีเงินของข้า ประมุขหมาป่าสีเงินกลางเขตบาเรียคุมสำนักเอาไว้เพื่อปกป้องเหล่าศิษย์ในสำนัก ออร่าแห่งความตายมันเป็นใครกันแน่ ผู้อาวุโสคนหนึ่งเฝ้ามองชายหนุ่มที่แพร่ออร่าสีดำแห่งความตายออกมา และมีศิษย์ของประมุขนั้นเผชิญหน้าอยู่กับปีศาจร้าย